มังกรทองกับข้องนายประสิทธิ์ถุงทรงกับนี่คือแดงงามสามเก้ากับชนะมาสองวัวเลยครับ ครับคู่ชนของแดงงามสามเก้าก็เป็นวัวรุนโปกับ <laughs> นิลซัดดำกับคู่ชนกับเราไม้ตายจากไปมัดแล้วกับไม่ว่าจะเป็น ลังข้าวเอ้ย กาวเก นิน นินอะไรกันนะนินขาดร่มกันกับคู่ชนกูไม่ถึงรุ่นราวคราวเดียวกันนิลซัดดำนี่กับนิลซัดดำนี่มาชนวัวนี้ว่าที่สิบแปดเลยครับสิบเจ็ดวัวที่ผ่านมาครับ ชนะสิบห้ากับแผ่ช่องกับแผ่กาวเกว่างแผ่ว่าดังๆไปแล้วครับชนพันยอดกับไป ลังข้าวกับกับแผ่ลังข้าวที่หน้าเนื้อกับเมื่อไล่ปีก่อนกับห้าปีมาเลยครับ วัวนี้ว่าประมาณวัวที่สิบแปดกับวัวที่สิบแปดกับสำหรับนิลซัดดำกับทีมานทองใหญ่ก็มามากที่เป็นวัวกูบารมีก้องทองใหญ่กับ นำโดยนายวัวเชียนเลยกับ <laughs> กับหม้อวัวชื่อดังเลยเดียวกับ กูชนกันเพิ่งชนวัวนี้วัวที่สามกับ กับวัวที่สามกับวัวที่สามข้องแดงงามสามกาหรือนำดื่มมังกรทองก้องนายประทิตถุงช่องกับคนนี้มีเดิมพันติดปลายยอดช่องแสนบาทกับเป็นกูเอกอีกรอบอีกคูกับกูเอกอีกคูกับ ครับก็ เป็นรองกับตอนนี้สิบหกเลยครับไอ้แดงนี่เป็นรองสิบหกเลยครับ ครับนี่คือตลาดรุ่นตลาดรั่วกับตลาดรุ่นตลาดรั่วของ หนาแควดกับหนาแควดกับชนกุยกับ ครับกายุดชนไม่ไล่ปีกับนิลซัดดำกับการู้สึกจะเปลี่ยนยอดไว้นะครับเดี๋ยวนี้จะมาเข้าซ้อมกับเข้าซ้อม อีกสักครู่กับมีคำตอบกับ ใครดีก็อยู่กับมันนี้ครับ ครับ การฉลางกลายจะเสร็จกับนาที่ระทึกใจกำลังจะเริ่มนะครับ กับหม้อวัวกับหม้อวัว <laughs> ครับ แดงงามสามเก้ากันนะนี่ฉลางเสร็จแล้วครับ โอ้มันลุกก็เคย <laughs> นี่เจ้านายหนุ่ยเจ้านายหนุ่ยเดินอยู่นี่ อยู่น้องว่านี่หนุ่ย <laughs> ครับขณะนี้กรรมการครับ สร้างปล่อยว่าอะไรครับ เราจับเวลาอะไรครับ นี่วัวที่มีชั้นเชิงประสบการณ์สูงครับ ถึงมันแพ้สองวัวกับมันแพ้วัว วัว วัวระดับประการไปแล้วครับ <laughs> ไอ้กาวเก้นี่ครับ นี่ถ้าไม่มันจนวัวเนี่ยตัวนี้ยังเป็นวุนอยู่เลย <laughs> ไอ้แดงยังเป็นวุนอยู่เลยครับ นี่ไอ้แดงห้าวเดียวครับ เดี๋ยวแล้วว่าวัวประสบการณ์สูงกับวัวนุ่มวัยห้าวนี่ครับ โปกับล้านจนขนาดนี้ครับนี่ควัดไปเลยครับ มันต้อง หนาอยู่ท้วงหน่อยเดียวครับ นิลซัดดำกับ นิลซัดดำกับ แดงกับแดงมังกรทองแดงงามสามเก้านี้ครับน้ำดื่มมังกรทองอยู่น่องว่าครับ มีงานมีการก็เรียกชายน้ำดื่มมังกรทองได้ครับ <laughs> กินร้อยกินมันกินแล้วไม่ต้องเคี่ยวกับน้ำดื่มมังกรทอง <laughs> อยู่ที่น้องว่ากับน้องว่าจะตั้งเป็นลังก็ได้ตั้งเป็น ตีบก็ได้ตั้งเป็นโหงก็ได้บริการกับ <laughs> พลาดแล้วนาทีขวากับนาทีขวากับจะ ขึ้นไปจนได้กับนี่ไอ้นินแทงไอ้แดงแทงโตกับ ยอดในแดงก็ไม่ได้เทียบเปรียบเลยเท่าไร <laughs> แล้วแล้ว ยาวกว่าแต่กว้างว่านะคิด อยู่ที่ว่ามันสู้ไม่สู้นี่ว่าวันนั้นมันสู้แหละนุก ไอ้นินมันสู้อยู่แล้วแล้วมันแก่ว่า <laughs> นิลซัดดำกับ นี่มันแทงกันมาเลยแล้วครับ มันสู้กับ ไอ้แดงล้อมล้อมล้อมกับล้อมล้อมสู้อีก เอาแล้วแหละอันนี้ นี่ ใจมันมากไม้ทีเดียวครับใจมากไม้เดียวล้อมแล้วอย่างขึ้นอีก ประสบการณ์เยอะก็ไม่ต้องห่วงหน่อย <laughs> หน้าที่เดียวกับหน้าที่เดียวกับหน้าที่เดียวล้อมกับ ล้อมในนาทีเดียวกับ เอาเลยแหละเข้าไปไม่แล้ว ให้ตกใจแล้วอ่ะ <laughs> นี่เสียกันไปแล้ว เอาละแอดซัดดำลางแค่แล้วรัฐบาลเดียวใจนุยนี่ <laughs> ลมจริงแล้ว เอาละละ ไอ้ดำเข้ามาเวียงซ้ายเวียงขวาแล้ว ไอ้แดงเข้าไปจี้แล้วอัดแล้วนิลซัดดำบาปหรือ เอาละละติดรัว ติดรัวติดรัว ติดรัวนี่อย่าทำลุงอย่าทำลุง อย่าทำโป๊ลุก <laughs> นิลซัดดำว่าอย่าทำโป๊อย่าทำโป๊ แดงเวลามันทำเลยหน้ากิ๊กล่าเดี๋ยวแดงนี่กับมันห้าวนี่ <laughs> มันบ้าว่านี่ <laughs> สิบเจ็ดกับไปดำชนมาแล้วสิบเจ็ดว่าวันนี้ว่าที่สิบแปดกับไอ้แดงนี่ชนมาแล้วสองกับวันนี้ว่าที่สามกับไอ้แดงดันไป ดันไป ไอ้นิลซัดดำก็โตมา สิบเก้านาทีพลาดเลยครับนี่นิลซัดดำก็โตไปแล้วอัดไปแทงสวนมาเหมือนกันกับแดงกับตีตายทองไอ้ดำมันเป็นแผลครับ ทองรัวแล้วนุ้ยตอนนี้ ไม่ใช่ทองหลวงไม่ใช่ทองรัว แต่ว่ามันไกลว่าใจเห็นวะ <laughs> ดีว่าทุกเฉือดวะ <laughs> ไอ้ซัดดำก็พยายามที่จะทำครับ แต่แดงนำนักตัวน่าจะดีว่ากับนี่กดไปได้แล้วกดไปได้แล้ว ยอดก็ไม่จะเทียบเปรียบแต่มันกว้างแล้วนี่ <laughs> ยอดนี่บ้านไหวดำนัวได้ไหม <laughs> ยอดบ้านยอดแบกับ ดันมากับไอ้แดงดันมา ไอ้แดงรุดมา รุดมา เราบ้าว่านะแดงว่า <laughs> กับแดงงามสามเก้ากับ อย่างดันมา โตมาอ่านิลซัดดำก็ทำกับ ตัวดำคือ นิลซัดดำกับจากทองใหญ่กับจากทองใหญ่สามสิบเอ็ดนาทีกับในสังเวียนผ่านแล้วสามสิบเอ็ดนาทีครับ กดไปไอ้ดำอย่างข้ามานี่ เสื้อเก่ากับเสื้อเก่ารุ่นลายคล้ำ นี่ มันไม่เกรงใจแท็กซี่ว่าอาวุธโซ่เลยวะ <laughs> ควายแดงนี่กับ ไอ้แดงนี่มันไม่เกรงใจนี่ไม่ว่าเกิดปอดท้อน้อยปอดท้อน้อยดังเมื่อใดมันไม่เกี่ยวนี่มันนี่ชนในร้อยนี่ นี่อย่างนั้นเข้าไป ไอ้ดำจีเข้าไป ยกรอตายเยอะอะไรกันแล้วนี่ นี่ ก่อนกลางจะห้าวทีเดียวครับ บทมันเยี่ยมกับมันอย่างเยี่ยมทีเดียว ไอ้แดงกระตุกไป พลาดแล้วสี่สิบนาทีกับพลาดแล้วสี่สิบนาที ไอ้แดงครับไป ไอ้ดำก็ยังโตไป ไอ้ดำไปล้างกับไอ้ดำมีไปล้าง ไอ้นิลซัดดำมีไปล้าง นี่นี่ทีมน้องว่ากับน้องว่า น้ำดื่มมังกรทองว่ะ <laughs> เจ้านายนุ้ย ไอ้ดำมีไปล้างกับ นาทีที่ สี่สี่สิบเอ็ดกับนาทีที่สี่สิบเอ็ดกับสี่สิบเอ็ด ไอ้ดำนิลซัดดำไปลังกับมีไปลัง อย่าทำบอลลุงนะบอกเลยก่อน <laughs> นิลซัดดำบอกไอ้เดี๋ยวอย่าทำบอลลุงนะ <laughs> ลุงเหนื่อยหายกับกรรมการกับไอ้เกียรติซ่องควายกับตีกลองซ่องตรงเกียรติซ่องไม้ซ่องควาย ไอ้แดงนี่มาเป็นประรองกับเรามาแล้วมันจะกลับเป็นพระเอกหรือไม่ครับ เอาละไอ้ดำยังข้าวไปไอ้ดำยังครบไอ้แดงเป็นควายไปล้างมั่ง ไอ้แดงมีควายเป็นควายไปล้างมั่งไอ้แดงเป็นโดนกับโดนครบเดียวไอ้แดงต้องก็ไปล้างเลยเดียว นี่กับแดงไปล้างครับ ยังมีแตงโตมาครับ หน้าที่ที่รีบช่องไว้ได้แดงกันครับตัวไอ้แดงเป็นรองกับสองพันสามร้อยกับไอ้แดงเป็นรองกับ ไอ้แดงเป็นรองแต่ยังมีโตมีโตนี่มีโต ไอ้แดงขยับตัวแลนครับแลนในดำยึกแทงคาดพืชเลย นี่ทีมกับทีมสองใหญ่ทีมสองใหญ่ในว่าเจียนบัญชาการเอง <laughs> สี่สิบสามนาทีกับสี่สิบสามนาทีกับควายแดงทุกแทงข้างด้วยกับ กระดูกกับกระดูกมันแก่นี่ครับวัวแก่ <laughs> กระดูกแข็งปึ๊ดเลย <laughs> กระดูกมันดีว่ากับ ชนะอะไรกับชนะอะไรกับทีมสองใหญ่ของนายว่าเจียน <laughs> แต่ว่าเจียนบอกไม่ต้องโอ้ไม่ต้องโอ้ เพียงแต่นายอย่างเดียวพอ นำใจกับนำใจกีฬามีแพ้มีหนามีเมื่อมีสูงมีต่ำมีดำมีข้าว นิลซัดดำเสื้อเท้าไม่ยอมแก่ครับ สี่สิบสามนาทีครับสี่สิบสามนาทีครับเป็นควายชนะครับ เป็น ชัยชนะครับสิบ สิบแปดครั้งกับสิบแปดครั้งก็ชนะสิบหกกับชนะสิบหกแพ้สองครับนี่มันมันจนบันนี้ครับ ได้ที่แล้วมันจิกตังตายว่าปนั้นกับมันไม่กลัวใกล้